คันหูลูก
เนี่ย
อ้ำ
เฮ้ย
ยิ้มหน่อยอ้ำเธออ้ำเธอหน่อยอ้ำเธอ
อ้ามอ้ามอ้าม
ดูอาจารย์
หน่อย
อ้าม
จะโชว์
อ้ำเก่งไหมเก่งไหมโอ้ไก่ไก่ไก
จะส่งเจ็ด่เนี่ย
อ้ำยิ้มเดี๋ยวเลยเคี้ยวด้วยอ้ำดิอ้ำหน่อยนึง เอ๊ะ ครับ มานั่งกินข้าวสิพ่อถ่ายหน่อย มานี่มานี่ ครับเสง น้องเส
มาไม่กินข้าวสิยายแม่หมูขยะไม่แล้วลูก
ง มาอ้ำ
แน่โดนแน่
ยิ้มหวานนะยิ้ม ยิ้มดิ เจอสาวทำไงเซ้งเจอสาวทำไง ปิ๊งปิ๊งเจอสาวทำไงปิ๊ง เจอสาวทำไง ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง เจอสาวทำไง ปิ๊งเยี่ยมปิ๊งปิ๊งปิ๊ง มาเร็วมาเจอสาวใกล้แม่อ้ำก่อนเร็ว มากินข้าวก่อนอ้ำโชว์พ่อหน่อยเร็วให้พ่อตบมือเนาะพ่อตบมือหน่อยนะ อ้ำเยี่ยม หมูไปกินข้าวบอกสิ เคี้ยวข้าวเคี้ยวข้าวโอ๊ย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 เดี๋ยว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  เคี้ยวข้าวลูก น้องใช่น้องไหม น้องโอ้โอ้ลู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  มาเจอสาวทำไงเจอสาวทำไง แต่ยักคิ้วยักคิ้วทำไง ยักคิ้วทำไง ยักคิ้วดิ อย่าร้องแบบนี้สิครับ มาอ้ามตรงนี้มาอ้ามตรงนี้ มาอ้ามตรงนี้เร็วๆครับน้องเซง มาร้องไงมาร้องไง มาร้องไง พระเจอพระทำไง เจอพระทำยังไง เห็นพระทำไงลูกไหนเห็นพระทำไง เห็นพระ วาย เก่ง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  มาอ้ำก่อนเร็ว ครับโอ้วาย มาอ้ำก่อน น้ำ ต้นไม้